สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วอ้าวเจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วอ้าวเจอกันอีกแล้ว <laughs> อ่าสวัสดีครับกับวันนี้นะครับ กับผม BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยามเช้าช่วงสายๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับกับระบบเสียงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็เอออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับท่านผู้ชม อ่าอาจจะมีคัดจมูกบ้างฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคมคือวันจันทร์นะครับ ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้เลยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะท่านใดยังไม่ได้เคยคอมเมนต์คอมเมนต์มาครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ หรือว่าน้องบูมนะฮะท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ด้วยที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไม่เคยรับชมช่องผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูงวดก่อนกันก่อนนะครับ ก็เข้ามากกว่าหลุดหลุดมากกว่าเข้านะครับ ลองไปดูคลิปกันย้อนหลังได้นะฮะว่าการวิเคราะห์ผมเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่าแปดตุลาคมนะครับอ่านี่คืองวดก่อนนะหกสามนะครับ ผลออกอะไรครับ เจ็ดแปดหกนะฮะอ่าหนึ่งเจ็ดผมให้แปดเม็ดเดียวนะ ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้จากท่านใดไม่เชื่อว่าเข้าหรือว่าขี้โมนะครับอ่าให้แปดเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็หลักร้อยผมให้หก อ่าให้แปดนะครับลากเข้าสามตัวโต๊ดนะฮะ อ่าสามตัวโต๊ดแล้วก็มาแปดหกนะท่านใดเจาะก็ได้ไปนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะตบมือครับตบมือฮะ <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านใดติดตามไปดูคลิปย้อนหลังผมได้ถ้าไม่เชื่อนะจ๊ะเรามาดูการวิเคราะห์วันนี้กันเลยนะครับว่าได้อะไรกันบ้างครับไม่รีรอไม่รอช้าแน่นอนฮะ นี่ครับมาแล้วจ้ะอ่าเจ็ดแปดหกหนึ่งเจ็ดครับผลก่อนนะฮะ เจ็ดแปดหกหนึ่งเจ็ดนะครับเข้าเจาะหกแปดนะฮะ อ่าลากเข้าสามตัวนะครับให้แปดเม็ดเดียววิ่งรูทแปดนะครับ อ่าวิ่งรูทแปดนะครับแล้วก็ลากเข้าสามตัวโตนะ ดูคลิปย้อนหลังกันได้ครับ นี่นะฮะเรามาดูกันครับสิบสองตุลานะครับวันจันทร์แล้ว อ่าทำงานกันแล้วนะครับพี่ๆหลายๆท่านนะครับ อ่าขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขนะฮะ อ่าลาวโค้งสุดท้ายครับออกรอบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบโดย สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับจากการวิเคราะห์วันนี้นะฮะให้สี่เม็ดเดียวครับชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ สี่ห้า สี่หก สี่สามครับนี่คือชุดแรกนะฮะ ชุดที่สอง สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ดจ้ะนี่คือท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันสามารถจดตามกันไปครับตามกันไปได้เลยนะจ๊ะการวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นให้พี่ๆท่านผู้ชมนำไปซื้อสลากกินแบ่งลาวเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะเรามาดูชุดสุดท้ายจะเป็นชุดสองตัวกันแล้วนะครับจะเป็น เก้าห้าครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเก้าเจ็ดนะครับการวิเคราะห์ผมไม่ได้แม่นไม่ได้เก่งนะครับก็ทำเป็นข้อมูลนะครับเป็นสูตรนะครับที่ผมได้วิเคราะห์ออกมานะครับ ทำเต็มที่นะครับทุกทุกการวิเคราะห์ทุกการคำนวณนะครับสามตัวมีอะไรกันบ้างจ๊ะ สอง สี่ ห้าจ้ะ สอง สี่ หกปิดท้ายด้วยอะไรเอ่ยครับสอง สี่ สามนะครับหลักร้อยให้สองนะฮะตัวเด่นให้สี่การวิเคราะห์วันนี้นะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับชุดลาวโค้งสุดท้ายนะครับท่านใดอยากรับชมนะครับข้อมูลของภรรยาของผมนะครับคนบ้าหวยรวยรวยแน่นอนนะครับไปรับชมกันได้ที่ช่อง YouTube นะครับอ่าคุณเอนะฮะท่านใดติดตามนะครับแม่นมากเก่งมากนะฮะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่เก่งนะครับก็คลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีดูแลรักษาสุขภาพไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ